สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ไปที่หน้า 130 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ครูประจำห้องพยาบาลของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งได้สำรวจจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมดังนี้นะคะป.1 19 คนป.2 11 คนป.3 22 คนป.4 15 คนป.5 8 คนป.6 5 คนนะคะ จากข้อมูลนะคะ เขียนตารางทางเดียวด้วยดังนี้นะคะ ตารางนี้นะคะแสดงเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมของโรงเรียน ในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่ง เขียนตรงนี้ได้เลยนะคะจำนวนนักเรียน ที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคม ของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ระดับชั้นนะคะ เขียนก่อนเลยนะคะ ต่อไปจำนวน หน่วยเป็นคนนะคะ ระดับชั้นก็คือไล่ไปตามเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 และป.6 นะคะ ให้นักเรียนนำจำนวนด้านบนนะคะ มาเขียนลงในตารางได้เลยนะคะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้า 131 นะคะ กระทรวงการคลังมีนโยบายพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยมีทั้งหมด 55 เมืองรองดังนี้นะคะ ภาคเหนือนะคะก็จะมีจังหวัดตามนี้เลยนะคะ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคใต้นะคะ ให้นักเรียนดูข้อมูลเมืองรองด้านบนนี้นะคะ แล้วตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ